คิดดี
คิดบวก
ช่วงปักษ์ใต้ปักหมุดหยุดเวลา สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แทนแทน ตอนนี้เราอยู่กันที่หนุมานเวิลด์ค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย ชักจะตื่นเต้นปนกลัวๆแล้วล่ะสิครับ
ถ้าคุณผู้ชมเคยมาที่ภูเก็ตแล้ว อาจจะคุ้นเคยกับชื่อ Flying หนุมาน แหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัยของภูเก็ต ซึ่งที่หนุมานเวิลด์นี้เปิดบริการอีกแห่งหนึ่ง มีพื้นที่เพิ่มขึ้นและกิจกรรมต่างๆที่ให้ร่วมสนุกก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
จะสนุกสุดมันแค่ไหน ต้องตามพวกเราไปชมครับ นั่นนั่นนั่นนักท่องเที่ยวมาพอดีเลยครับ เราเกาะกลุ่มไปกับพวกเขากันดีกว่า <laughs>
หนุมานเวิลด์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เปิดโอกาสให้คุณได้เข้าสู่โลกการผจญภัยแบบเต็มตัว ท่ามกลางธรรมชาติเขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ และยังสอดแทรกเรื่องราวของหนุมาน ตัวละครเอกจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เอาไว้ด้วยค่ะ โดยแบ่งการเล่าเรื่องตามกิจกรรมโซนต่างๆ เช่น กิจกรรมสกายวอล์กเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เป็นเรื่องราวของอสุรผัดลูกชายของหนุมาน ที่มีที่อยู่อาศัยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และพืชพันธุ์นานาชนิด กิจกรรม zipline หรือการโหนสลิงจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง และการโหนตัวในแนวดิ่ง จุดนี้เป็นฐานของหนุมาน เมื่อมาเล่นแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหนุมานจริง ๆ เลยค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมโรลเลอร์ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ไหลไปตามรางที่ทั้งสูง และมีโค้งหักศอก สนุกปนหวาดเสียวกันเลยทีเดียวนะคะ
I saw this on Facebook. I wanted to test it out and see what it was like and how it's amazing. It's one of those really, you've got to come and do it. For value for money, it's worth it. Yeah, it's worth it. You definitely. You come here and you sort of see what's here. It's just amazing to sort of think about. Service, the guys are amazing. They just, when I took my son, they looked after him and yeah, really sort of made him feel like he was a pro by the end of it. This is my first time. And the people are friendly and just everyone here is nice and it's just welcoming. It's you can't go 5 seconds without someone greeting you and saying hi and how's your day sort of thing. So Yeah, we found it really wonderful. So, and everyone loves just, it's really nice. Yes, come to Phuket, come here, do this. Definitely come here. So I would do it again. So yeah, <laughs> thank you.
ว้าว สนุกมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม
ใครมาเที่ยวภูเก็ตต้องลองมาเล่นดูนะครับ
และยามเย็นแดดร่มลมตกแบบนี้ เรามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรใจกลางเมือง ไร่วานิชกันต่อดีกว่าค่ะ
ยามเย็นอากาศกำลังดีเลยครับ แสงก็สวย และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะปิดเร็วนะครับ เพราะเขาเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มเลยล่ะครับ
จะมาดินเนอร์ที่ไร่วานิชก็บรรยากาศดีสุด ๆ ไปเลยค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่อเมริกาชอบไร่ข้าวโพดของเขาแล้วก็เขาปลูกเป็นระบบดีนะฮะก็กลับมาแล้วก็เลยได้ไปเจอไร่ข้าวโพดที่เขาใหญ่เห็นเขาทำเป็นระบบดีก็เลยคิดว่าน่าจะลองเอามาลงไว้ที่ภูเก็ตบ้างเพราะทางใต้เราเนี่ยจะมีพืชสวนซะส่วนมากเป็นพวกนะฮะไร่ข้าวโพดเองจริงๆไม่ค่อยมีแล้วบางคนก็บอกมาอยู่ในกลางเมืองแล้วบางคนก็บอกเฮ้ยทำเป็นไร่เป็นแบบ urban farm ไหมมันน่าจะสนุกกว่ากลายเป็นไร่วานิชอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เด็กนักเรียนจะเป็นเป้าหมายหลักของเราเรามีไร่เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่อร่อยมากแล้วก็เรา concern เกี่ยวกับ food safety ของเราทีนี้ไปถึงจุดหนึ่งเราก็มองว่าแทนที่จะปล่อยให้คนเข้ามาเดินกันเฉยๆเนี่ยตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราเริ่มจัดโปรแกรมกันแล้วว่าคนที่เข้ามาหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้เขาเดินกันทั่วๆไปเราจะจัดโปรแกรมไว้สัก5-10 station แล้วก็ขอให้เขาเข้ามาร่วมกับเราณวันนี้เราคงมีการปลูกดำนาการเก็บเกี่ยวการทำอาหารเองแล้วไปดูว่าควายเนี่ยมันเกี่ยวพันกับธรรมชาติของคนไทยเราอยู่ยังไงคือปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติจากกิจกรรมพวกนี้เราก็คงจะเริ่มปรับเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเนี่ยจะต้อง participate กับเราด้วยเพื่อเขาออกไปแล้วเขามี take home value ไม่ใช่ว่าเดินถ่ายรูปเฉยๆกลับออกไปแล้วมันก็แค่นั้นอ่ะนั่นคือเป้าหมายหลักของเราในตอนนี้หน้าฝนเนี่ยมันก็จะดีสำหรับไร่เรามาเจอว่าพอหน้าร้อนจริงๆมันร้อนออกมากๆแต่ว่าพอหน้าฝนเนี่ยเมฆก็จะคลุมเข้ามาได้เกือบทั้งวันผมอยากจะให้เขาได้รับทราบว่าเราเนี่ยต้องพึ่งพากับธรรมชาติเยอะแล้วอะไรที่เราผลิตเนี่ยเราอย่าไปทิ้งทิ้งขว้างๆเราก็พยายามจะเอาเรียนรู้แบบที่ในหลวงท่านบอกนะครับ sustainable economy sustainable economy มันก็ต้อง sustainable agriculture เหมือนกันแล้วก็เราต้องพึ่งพาทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันพึ่งพาซึ่งกันและกันมันจะต้องผ่านการซึมซับผ่านการที่เขาจะได้มาร่วมที่จะกระทำเขาก็จะกลายเป็นพวกที่รักธรรมชาติโดยปริยายแล้วเขาก็จะไม่ไปทำลายธรรมชาติเราก็เลยหวังว่าในการที่เขาจะเข้ามา participate ในไร่ของเราเราสอนเขาให้รู้นะว่าพวกนี้มัน zero waste พวกนี้อะไรที่มันทำลายธรรมชาติเราไม่ใช้จิตสำนึกสำคัญผมคิดว่าเพราะว่าท่องเที่ยวมันจบกันแค่นั้นแต่เราต้องการให้เขารู้สึกซึมซับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพึ่งพาซึ่งกันและกันคุณทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็กลับมาทำลายคุณในที่สุด
หลังจากเดินชมไร่โดยรอบแล้ว ที่นี่ยังมีสาธิตการทำน้ำนมข้าวโพด ให้เราได้ชมกรรมวิธีที่สดใหม่ สะอาด และพร้อมให้ชิมกันสดๆร้อนๆจากหม้อต้มเลยค่ะ
และอย่างที่บอกไป ถ้าติดค่ำแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะที่ไร่วานิชแห่งนี้ยังมีโซนร้านอาหารที่เปิดให้คุณมารับประทานอาหารมื้อเย็น เคล้าบรรยากาศสบายๆ น่าจะเป็นมื้อค่ำที่พิเศษอีกมื้อหนึ่งเลยละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ครบรสเลยไหมครับ กับการมาเที่ยวภูเก็ตในครั้งนี้
อื้อหือ สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่พอเพียง ภูเก็ตตอบโจทย์การท่องเที่ยวทุกอย่างที่น้องยั่งยืนอยากมาเที่ยวเลยค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะพาไปต่อกันที่จังหวัดไหน ต้องติดตามชมกันนะครับ
ห้ามพลาดนะคะ คิดดี
คิดบวก